บางท่านอาจจะกังวลครับ ว่าการจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่นั้น อาจจะเสียเวลา ตรงไหนมาตราไหนเป็นปัญหาก็ไปแก้มาตรานั้นแก้เป็นรายมาตราจะดีกว่าหรือไม่ ผมก็ต้องเรียนกลับไปครับ ว่าบางปัญหานั้นมันเชื่อมโยงกับหลายมาตรา ถ้าจะแก้แค่ประเด็นเดียว ก็อาจจะต้องแก้เป็นหลายสิบมาตรา ยกตัวอย่างเช่นครับหากสมมติเรามองว่าประเทศเราควรจะมีระบบสภาเดี่ยว ที่ไม่มีวุฒิสภาแค่ประเด็นเดียวนะครับผมไปนับดูก็ต้องแก้อย่างน้อย81มาตราด้วยกัน ดังนั้นครับหากรัฐธรรมนูญ60เปรียบเสมือนบ้านหลังหนึ่ง ที่มีปัญหาแทบในทุกห้อง พื้นทรุดหลังคารั่วผนังแตก จริงอยู่ครับจะแก้เป็นจุดๆไปมันก็ทำได้ในเชิงทฤษฎี แต่หากปัญหาดังกล่าวมันลามไปถึงเสาเข็มมันลามไปถึงจุดที่เชื่อมต่อระหว่างแต่ละห้อง เราอาจจะมองว่าความจริงแล้ว การออกแบบบ้านหลังใหม่ ที่ทุกคนเข้ามีส่วนร่วมนั้นอาจจะเรียบง่ายรวดเร็วและสร้างความรู้สึกที่ดีกว่า ว่าบ้านหลังนี้เป็นบ้านที่ทุกคนนั้นหวงแหนและมีส่วนร่วมในการสร้างมันขึ้นมา ดังนั้นครับ หากเพื่อนสมาชิกเห็นตรงกับผม ว่าบ้านเรามีปัญหาเห็นตรงกับผมว่าถึงเวลาแล้วที่เราควรจะมาออกแบบบ้านหลังใหม่และเดินหน้าสู่การจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ เพื่อนสมาชิกก็สามารถลงมติเห็นชอบรับหลักการทั้ง3ร่างรัฐธรรมนูญในวันนี้ได้